บันทึกหน้าที่ 19 จากนี้จะไม่มีเธออีกแล้ว แล้วนี่ถ้าสมมติพีชไม่ได้เรียนอยู่โรงเรียนนี้แล้วล่ะ ช้องจะรู้สึกยังไง ประโยคที่ลูกพีชถามฉันในวันก่อน มันมักจะผุดขึ้นมาตลอดๆในช่วงระยะเวลา 3-4 วันที่ผ่านมา ฉันรู้ว่าคำถามนั้นมันเป็นเรื่องสมมติของเขา แต่ฉันก็อดคิดไม่ได้เลยว่าพีชเขาจะไปจากที่นี่จริงๆ เพราะตั้งแต่ที่เปิดเทอมมา เขาก็ดูไม่มีความสุขกับสิ่งที่เลือกเลย ดังนั้นโอกาสที่เขาจะลาออกไปเริ่มต้นใหม่ ทำในสิ่งที่เขาชอบ มันก็มีอยู่สูงเหมือนกัน สูงจนฉันกลัวว่ามันจะเป็นความจริง แล้วถ้าหากมันเป็นแบบนั้นล่ะ ฉันจะทำยังไงดี ฉันควรให้เขาไป หรือรั้งให้เขาอยู่ที่นี่กับฉัน แค่ทุกวันนี้ไม่ได้เรียนห้องเดียวกัน มันก็ทำให้ฉันทั้งเหงาและซึมแล้ว ถ้าหากว่าเขาไม่ได้เรียนที่โรงเรียนเดียวกับฉัน มันจะเคว้งคว้างขนาดไหนนะ ช้อง เสียงเรียกดังของยายนาทำให้ฉันสะดุ้งโหยง นั่งใกล้กันแค่นี้ ไม่รู้จะตะโกนทำไม เออ มีอะไร นั่งอยู่กันแค่นี้ เรียกเบาๆก็ได้แก ตกใจหมด จ้า เรียกเบาๆก็ได้ยิน นี่ฉันเรียกแกมาหลายรอบแล้วนะ ไม่หือไม่อือ เป็นไรหรือเปล่าเนี่ย อ้าวเหรอ เรียกหลายรอบแล้วเหรอ ฉันถาม แล้วหันไปมองหน้าปุ๊กกับบี ซึ่งทั้งคู่ก็พยักหน้าอย่างพร้อมเพรียงกัน มันเรียกแก 4-5 รอบแล้วเนี่ย มัวแต่เหม่ออะไรอยู่ ยายบีตอบ คิดอะไรไปเรื่อยเปื่อยน่ะ ว่าแต่มีอะไรเหรอ จะบอกว่าวันนี้พีชมันจะมากินข้าวเที่ยงกับพวกเราด้วยนะ เห็นว่ามีเรื่องอยากจะบอกแกแล้วก็ทุกคนน่ะ ว่าแต่แกพอจะเดาได้ไหมว่าเรื่องอะไร ยายปุ๊กพูดแล้วมองหน้าฉันอย่างอยากรู้ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ฉันบอกสั้นๆ ทำเอาคนถามทำหน้าเซ็ง ตั้งแต่วันที่เราเปิดเรียนชั้นม.4 ทุกช่วงพักกลางวัน พวกเราจะนัดกันมานั่งกินข้าวกลางวันด้วยกัน และพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่เจอในแต่ละวัน แต่พีชไม่ได้มาร่วมวงกับเราเลยสักครั้ง เพราะต้องทบทวนหนังสือกับเพื่อน และทำงานทำการบ้านที่เขาไม่ค่อยเข้าใจ ดังนั้นทุกครั้งฉันกับพีชจึงได้แต่เจอกันในตอนเย็นแทน แต่วันนี้ปุ๊กบอกว่าพีชจะมากินข้าวด้วย และมีเรื่องอยากจะบอกกับทุกคน แทนที่ฉันจะดีใจ แต่ไม่รู้ทำไมถึงได้รู้สึกกังวลอย่างบอกไม่ถูก เดาไม่ได้เลยว่าพีชจะพูดเรื่องอะไร อ้าว โน่นไง พีชมาพอดี บีว่าพร้อมกับชี้ไปยังคนที่กำลังเดินเข้ามาหาพวกเรา และไม่นานก็เดินมาถึง ไงทุกคน ขอโทษทีนะที่ทำให้รอ คนมาใหม่บอกแล้วยิ้มให้กับฉัน ทำไมวันนี้มากินข้าวด้วยกันได้ล่ะ ไม่ต้องทำงานกับเพื่อนแล้วหรอ วันนี้ไม่ได้ทำน่ะ พีชตอบสั้นๆ ท่าทางเหมือนมีอะไรอยู่ในใจ อ๋อ ดีใจจังที่พีชมา ว่าแต่เห็นว่ามีเรื่องอยากบอกพวกเรานี่ เรื่องอะไรหรอ เดี๋ยวเอาไว้กินข้าวเสร็จก่อนแล้วกันนะ ตอนนี้หิวข้าวมากเลย ไปกินข้าวกันเถอะ คนถูกถามตอบแล้วเดินมาหาฉัน ก่อนที่พวกเราทุกคนจะแยกย้ายกันไปซื้อเมนูที่ตัวเองชอบ พวกเราใช้เวลาราวๆครึ่งชั่วโมง กว่าจะกินข้าวเสร็จ ระหว่างที่เรากินข้าว พวกเราก็พูดคุยกันไปสัพเพเหระ ทำให้บรรยากาศบนโต๊ะกินข้าว ไม่แตกต่างไปจากตอนที่พวกเราเรียนอยู่ชั้นม.ต้นด้วยกันเลย ว่าแต่สรุปเรื่องที่พีชอยากพูดกับพวกเราคือเรื่องอะไรหรอ ฉันถามขึ้น ในขณะที่ทุกคนกำลังหัวเราะเรื่องตลกที่นาเล่า แม้บรรยากาศตอนนี้จะสนุกสนานแค่ไหน แต่ในหัวของฉันมันไม่สามารถหยุดคิดเรื่องของพีชได้เลย นั่นสิ คุยกันเพลินจนเกือบลืมไปเลย ยายบีเสริมอีกแรง ทำให้พีชเป็นจุดสนใจของพวกเราทุกคน และเรียกให้บรรยากาศในตอนนี้ค่อยๆคลึ้มขึ้นมา ตั้งแต่พรุ่งนี้ไป พีชจะไม่ได้อยู่ที่โรงเรียนนี้แล้วนะ ฮะ หมายความว่าไง ปุ๊กถาม ท่าทางตกใจมากกับสิ่งที่ได้ยิน ไม่ต่างจากทุกคนและก็ฉัน เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่อ่ะ ยิ่งเรียนไปก็ยิ่งมีแต่ความเครียดและกดดัน เราอยากไปเรียนหรือทำอะไรอย่างอื่นที่เราชอบ ไม่อยากเสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่ แล้วจะไปทำอะไร นาถาม เราจะไปเรียนสายอาชีพ แต่ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกเรียนอะไร ที่ดูๆเอาไว้ก็น่าจะเป็นสถาปัตย์ และเสียงพูดคุยกันของพวกเขาก็ยังคงดังต่อไปเรื่อยๆ ฉันได้ยินทุกอย่าง รับรู้ทุกสิ่ง แต่ตอนนี้ร่างกายของฉันมันเหมือนโดนสะกดเอาไว้ มันหยุดนิ่งไปทั้งตัว ไม่สามารถพูดหรือมองหน้าคนตรงหน้าได้เลย ช้อง ช้อง เสียงเรียกชื่อฉันดังขึ้นอีกหน พร้อมกับแรงเขย่าที่มือ ฉันหลุดจากภวังค์แล้วมองหน้าคนเรียกที่นั่งอยู่ตรงหน้า พูดจริงๆหรอ ตัดสินใจดีแล้วใช่ไหม ฉันถามพีช พยายามควบคุมเสียงไม่ให้สั่นเครือ แม้ตอนนี้มันจะจุกไปทั้งหมดใจก็ตาม พีชคิดดีแล้ว และพีชก็จะไม่กลับคำพูดตัวเองแน่ๆ ชองเข้าใจพีชใช่ไหม อย่าโกรธพีชเลยนะ เอาจริงๆ ชองก็ไม่อยากให้พีชไปนะ แต่ชองก็เข้าใจแหละ และยอมรับในการตัดสินใจของพีช บอกไป น้ำตาฉันก็ไหลซึมขึ้นมาเสียอย่างนั้น ถึงพีชไม่ได้เรียนอยู่ที่นี่ ในโรงเรียนเดียวกับช้อง แต่ความสัมพันธ์ของเรายังเหมือนเดิมนะ ช้องไม่ต้องกลัวว่าพีชจะหายไป เพราะพีชจะยังโทรหาช้องทุกวัน และจะแวะมาเจอช้องที่นี่บ่อยๆนะ พูดแล้วนะ ทำตามที่พูดให้ได้ด้วยล่ะ ช้องจะรอนะ แวะมาหาช้องและเพื่อนๆด้วยล่ะ ครับ จะแวะมานะ